สวัสดีครับ มีคำสำคัญที่ผมขอฝากให้พนักงานรับโทรศัพท์จดจำและนำไปใช้ครับคือ hang up กริยา hang up แปลว่า วางสายโทรศัพท์ เช่น Please hang up the phone. Please hang up the phone ให้ความหมายว่า กรุณาวางสาย หรือ Please hang up and try again later กรุณาวางสายและลองโทรศัพท์อีกครั้งภายหลัง กริยา3ช่องของ hang คือ hang hung hung เช่น The customer has hung up. ลูกค้าวางสายแล้ว The customer has hung up. หรือ He hung up without saying goodbye. เขาวางสายโดยไม่กล่าวคำอำลาก่อน He hung up without saying goodbye. บางคนใช้ ring off หรือ sign off ในความหมายว่าวางสาย เช่น The customer has rung off. The customer has rung off. หรือ The customer has signed off. The customer has signed off. แต่ hang up นี้ใช้กันบ่อยที่สุดนะครับ